พลังงานฮวงจุ้ยและจิตวิญญาณค่ะ วันนี้ในเพจของฮวงจุ้ยเทพสี่ทิศนะคะ วันนี้จะพามาพบกับนะคะ คนที่ซินแสแอร์นะคะ ได้ถ่ายทอดนะคะวิชาฮวงจุ้ยนะคะ ให้เขาไปทำเองทำไมถึงถ่ายทอดให้เขาไปทำเองได้ เพราะว่าคุณสมบัตินะคะ ของท่านเนี้ยนะคะ คือ น้องเมย์นะคะเป็น นักเรียนพลังงานนะคะ ในสายพลังงานและจิตวิญญาณค่ะ เดี๋ยวแนะนำตัวเองหน่อยค่ะว่าอยู่ที่ไหนยังไงแล้วก็ไปทำฮวงจุ้ยที่ไหนนะคะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่อเมย์นะคะ อยู่ ปัจจุบันอยู่ประเทศออสเตรียนี้มาเยี่ยมคุณแม่ที่บุรีรัมย์ค่ะ ก็พอดี
ค่ะ
คือต้องการทำฮวงจุ้ยที่บ้าน เราก็เลยแบบเออเราจะปรึกษาใครดี ก็คิดได้ว่าอ๋อพี่แอร์เราเรียนพลังงานด้วยกัน เราเรียนพลังงานทางจิตวิญญาณก็เลยถามพี่แอร์ช่วยแนะนำหน่อยนะคะวันเนี้ยอยากให้พี่แอร์ไป ช่วยทำฮวงจุ้ยที่บ้านให้หน่อยพี่แอร์ว่าโอ้ยเนี่ยน้องเมย์ทำเองก็ได้เดี๋ยวพี่จะแนะนำให้อะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> พี่แอร์ก็เลยแนะนำให้ค่ะ
อื ม แล้วสิ่งที่แนะนำให้เนี่ยเคล็ดลับที่แนะนำไปนี่เป็นไงคะ ให้อย่างที่แนะนำไหมคะ
อืม ใช่ค่ะ ได้ผลดีมากค่ะ
แนะนำลองบอกคร่าวๆอะค่ะว่าแนะนำอะไรไปใช่แบบว่าไปแบบว่าย้ายประตูแล้วก็ย้ายหน้าต่าง ตั้งอ่างน้ำตั้งน้ำพุใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ที่แนะนำคืออะไรคะ
ก็คือ เราก็ ตั้งจิตนอบน้อมนะคะ ต่อครูบาอาจารย์ของ คุณแอร์แล้วก็เราก็น้อม ระลึกถึงเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่บ้านคุณแม่ อันนี้ทำที่ออสเตรียก่อนนะคะ แล้วค่อยไปที่บ้าน แล้วก็เราก็แผ่บุญไปน้อมองค์บารมีของพระแม่กวนอิมแล้วก็เราถวายบุญท่าน
อืม
พอเมย์ไปที่บ้านที่บุรีรัมย์เมย์ก็ ไปถวายบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางค่ะ
อืม